สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อจะมาสะกิดเมโสหน้าใสให้ดูกันนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากหน้าผากเลยนะคะ เราต้องคลีนหน้าให้สะอาดนะคะ และหลังจากนั้นเราก็มาสะกิดตัวยาให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ แตะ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 ไปให้ทั่วเลยนะคะ พร้อมกับดันยาไปด้วยเนาะ จะสะกิดลึกหรือสะกิดตื้นก็แล้วแต่เลยที่ทนไหวเลยนะคะ บางคนก็อาจจะสะกิดลึกนิดนึง บางคนก็อาจจะสะกิดพอให้เรารู้สึกเจ็บนะคะ แต่ของอ้อชินแล้วนะคะ อ้อก็จะสะกิดลึกนิดนึงนะคะ เพื่อไปกระตุ้นคอลลาเจนเนาะ พร้อมกับช่วยลดเลือนฝ้ากระด่างดำนะคะ เพราะว่าอ้อมีกระนิดๆตรงแก้มนะคะ อ้อก็จะ เน้นๆตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็ทำให้ทั่วเลยนะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย มาทำอีกข้างนะคะ ตรงไหนที่เราเป็นกระนะคะ เห็นชัดหรือรอยจุดด่างดำที่เห็นชัดนะคะ เราสามารถที่จะไปย้ำๆตรงบริเวณนั้นได้เลยนะคะ ถามว่าเจ็บไหม มันก็จะเจ็บนิดๆ แต่มันก็พอทนได้นะคะ แรกๆก็อาจจะแตะๆเบาๆก่อนเนาะ แต่เดี๋ยวก็จะชินนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใช้มือละเลงให้ทั่วเลยนะคะ ไม่ต้องล้างออกนะคะ ไม่ต้องล้างออกเนาะ ให้มันซึมแห้งไปเลยนะคะ พรุ่งนี้เช้าค่อยมาล้างหน้าปกตินะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ